ก็ ในส่วนตัวนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับ ดีใจมาก ภูมิใจมากด้วยนะครับ และอีกตำแหน่งหนึ่งขออนุญาตนะครับ ในบริษัทโกโก้ไทยนี้ก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับ คลังจังหวัดนะครับ ขยายงานทั่วประเทศไทย นะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งซึ่งเป็นตำแหน่งใหม่ อันนี้ผมมาเมื่อกี้นั่งฟังท่านสจ นะครับ ท่านประสงค์แล้วก็ ที่ปรึกษาผู้ว่าใช่ไหมครับ นะครับ ซึ่งณที่นี้ผมถือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ อันนี้ผมเองขอออกตัวก่อนนะครับ เป็น นะครับ ยังน้องๆอยู่ แต่มาทำหน้าที่ที่ปรึกษาให้กับเครือข่ายเนี่ยนะครับ จะขอทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับ มีอะไรที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ให้ถือว่าผมเป็นน้องใหม่ก็แล้วกันนะครับ ก็ตั้งใจที่จะทำงานให้กับวิสาหกิจชุมชนของเรานะครับผมมาฟังวิสัยทัศน์วิธีคิดของทุกๆคนรู้จักกันมาก็ประมาณสักเดือนหนึ่ง นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ก็รู้จักมาก่อนนะครับ แต่ได้สัมผัสการทำงานแล้วรู้สึกว่า นะครับ ไม่ธรรมดาในเรื่องของแนวความคิดและในเรื่องของวิสัยทัศน์ของแต่ละท่านนะครับ ผมก็ดีใจนะครับในส่วนนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ โกโก้ไทยนะครับ ผมขออนุญาตเข้ามาส่วนของโกโก้ไทยก่อนนะครับเพราะเป็นเนื้อหาที่ผมจะต้องพูดคุยให้คณะกรรมการในวันนี้นะครับ ได้เข้าใจนะครับ เรื่องของบริษัท แล้วก็เรื่องทางวิชาการนะครับ ที่เราจะขับเคลื่อนแล้วก็ทำงานไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้คือส่วนที่สำคัญเนาะนะครับ แล้วในระหว่างที่ผมพูดอยู่นะครับ บรรยายอยู่นี่ท่านใดจะสอบถามจะพูดคุยนะครับ ก็คุยกันได้เลยถือว่านะครับ ไม่ต้องรอให้จบก็ได้นะครับ วันนี้ผมมาลืมบรรยายเออลืม present ไปมากับลูกชาย <laughs> นะครับ น้องจิรายุทธนะครับ แก้วไทย ที่พามาทุกครั้งเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเขายังศึกษาอยู่นะครับ แล้วผมขออนุญาตเรียนว่ามาเห็นองค์กรที่มั่นคง นะครับ ผมบอกได้เลยองค์กรนี้มั่นคงมากในอนาคตนะครับ เพราะปู่จะพูดเสมอว่าทำงานด้วยใจนะครับ ผมถือว่าถ้าเราทำอะไรทำด้วยใจยิ่งใหญ่เสมอนะครับ ครับผมก็เลยฝากลูกไว้เพื่อเข้ามาเรียนรู้นะครับ มีอะไรก็ได้ดูแลนะครับ รับใช้รับใช้วิสาหกิจของเรานะครับ ในอนาคตต่อไปเนาะนะครับ ส่วนผมเองนะนะครับ ครับ ส่วนผมเองนะครับ เดี๋ยวจะขอเข้าเรื่อง เอ่อ เดี๋ยวนะครับ ขอไปครับ โกโก้เป็นรูปตัว C นะครับ อย่างที่ผมใส่อยู่ที่เสื้อนะครับ อย่างเห็นที่ใน PowerPoint นะครับ เป็นรูปตัว C อย่างนี้นะครับ องค์กรของเราไปที่ไหนนี่ นะครับ จะมีเสื้อ จะมีตรงนี้ลงพื้นที่แล้วก็จะมีนะครับ บัตรเป็นของบริษัทโกโก้ไทยนะครับ อันนี้ให้พี่น้องให้ท่านทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่าของเรานะครับ ถ้าไม่ใช่ตัว C ไม่ใช่ของเรา <laughs> ยกเว้นยกเว้นนะครับ ของวิสาหกิจพึ่งหลวงนะครับของเราเดี๋ยวจะมีองค์กรเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็จะเน้นให้ใช้เสื้อนะครับ ต่อไปนะครับนี้เดี๋ยวเรียนทางท่านประธานให้ทราบด้วยนะครับครับ ขออภัยนะครับ บริษัทโกโก้ไทยของเรานะครับ นะครับ เปิดเป็นสี่บริษัทในกลุ่มในกลุ่ม แล้วนะครับ จะเรียนให้ท่านทราบว่าบริษัทโกโก้ไทยนี่ เป็นบริษัทที่เปิดมาเพื่อที่จะ มีจุดประสงค์คือส่งเสริม นะครับนำสมาชิกเข้าโครงการนะครับ บริษัทโกโก้ไทยเนี่ยเปิดเพื่อส่งเสริม บริษัทลูกนะครับที่เป็นบริษัทข้างล่างนี้ทั้งหมดสามบริษัทคือโกโก้ไทยโปรดักต์โกโก้ไทยบีนตูบาร์นะครับ และโกโก้ไทยมีจำกัดเนี่ย อันนี้เปิดมาเพื่อ นะครับที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรที่จะเอารวบรวมผลผลิตมาแล้วนะครับเป็นเป็นสินค้า นะครับ เป็นรูปของการขายสินค้า แล้วก็เป็นรูปของร้านของช็อปของร้านนะครับ เพราะเรามีร้านอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็นกลุ่มของบริษัทแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือประธานกรรมการบริหารของเราคือดรรุ่งโรจน์วรามิตรนะครับ นะครับ เราจดทะเบียนเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองห้าหกศูนย์ ตอนนี้หกสามนะครับ รวมแล้วสามปีนะไหมนะครับสามปีนะครับ เพิ่งจะสามปีเองนะครับ นะครับจดทะเบียนถูกต้องนี่คือสำนักงานใหญ่ของบริษัทของเรานะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ อยู่คลองสามนะครับตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี นะครับ เราเป็นเกษตรในระบบพันธสัญญา Contract Farming อันนี้สำคัญนะครับ หลักใหญ่ใจความของพันธสัญญาก็คือว่าจะต้องรักษาความเป็นธรรมกับพี่น้องเกษตรกร นะครับ พูดอย่างไรก็ต้องปฏิบัติอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่วันนี้ผมมาพูดอีกแบบหนึ่งนะครับ ในอนาคตก็กลับกลายพลิกคำพูดไปอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเสียผลประโยชน์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดข้อพิพาทจะเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวท่านสายันเนี่ยท่านเป็นนักกฎหมายท่านรู้ดีนะครับ เกษตรพันธสัญญาเริ่มต้นที่จะเกิดข้อพิพาทนะครับ ตกลงกันก่อน กลุ่มเกษตรกรนะครับ กับบริษัทตกลงกัน นะครับ แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ ถึงขั้นต่อไปก็คือบังคับใช้กฎหมายนะครับ ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทโกโก้ของเราเนี่ยจะต้องนะครับรักษาคำมั่นสัญญากับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อันนี้คือรูปแบบสัญญามองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่จะเรียนทุกท่านให้เข้าใจนะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่า ผู้ให้สัญญากับผู้รับสัญญาจะต้องปฏิบัติต่อกันในการส่งเสริมนะครับ ในราคาผลผลิตที่ตกลงกันนะครับ ในรูปแบบนะครับที่จะอบรมบ่มเพาะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อันนี้อยู่ในสัญญานะครับ นะครับ เรามี บัวชัวนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกร เรื่องบัวชัวนี้ผมได้เรียนท่านประธานนะครับ โดยเฉพาะของเครือข่ายของเรานะครับ ได้เรียนท่านประธานด็อกเตอร์นะครับว่าใช้วิสาหกิจเครือข่ายของเรานี่ครับ คู่กับโกโก้ไทยเลยนะครับ ท่านก็อนุมัตินะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ผมจะให้ทางน้องๆก็จะเป็นสารสนเทศดูแลให้อยู่นะครับพอดีท่านปู่ขอเสนอมานะครับ ท่านดอกเตอร์อนุมัติเรียบร้อยนะครับ ต่อไปโบชัวของเราจะมีนะครับโลโก้ของเครือข่ายวิสาหกิจของเราอยู่ด้วยนะครับ ที่โบชัวนะครับจะมี ข้อมูลที่สำคัญในการปลูกโกโก้อยู่แล้วนะครับ นี่ทีมส่งเสริมของเรานะครับ มีอยู่ทั่วประเทศประมาณ สองร้อย กว่า ท่านนะครับ ลูกผสมโกโก้ไทยหนึ่งของเรา มีพันธุ์เดียวในประเทศไทยนะครับ ผมอยู่ในวงการของโกโก้มาสามปีกับดอกเตอร์รุ่งโรจน์นะครับ พันธุ์ที่โดดเด่นที่สำคัญที่สุดก็คือพันธุ์ชุมพรหนึ่งที่ท่านสายันนะครับ ได้พูดไปกับผมเมื่อตะกี้นะครับ พันธุ์ที่สองนะครับ ขออนุญาตเรียนนะครับ พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นี่พันธุ์ของท่านดอกเตอร์สันนะครับ ภาควิชาไม้ผลมหาลัยแม่โจ้วิจัยเองนะครับ แล้วก็อีกพันธุ์ก็คือของเรานะครับ ของโกโก้ไทยก็คือพันธุ์ลูกผสมโกโก้ไทยหนึ่งนะครับ อันนี้เกิดจากการวิจัยของ ท่านดอกเตอร์อานนท์สุทนนะครับ หรือดอกเตอร์ยักษ์นะครับ กับดอกเตอร์รุ่งโรจน์วรามิตรนะครับ มีอยู่ พันธุ์เดียวที่ให้ผลผลิต สิบห้า เดือนเก็บได้ และมีอยู่พันเดียวในประเทศไทยและในโลกก็ว่าได้นะครับ ที่ต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกันแม่ นะครับ เนื่องจากเป็นยังไงครับ ถ้าอยู่ในต้นเดียวกัน ให้ผลผลิตนะครับ ทุกต้น พันธุ์อื่นยังมีต้นตัวผู้กับต้นตัวเมีย ดอกเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียเพื่อผสมกัน แต่พันธุ์โกโก้ไทยหนึ่งที่แตกต่างที่สำคัญที่สุดก็คือต้นไม่ใช่ดอกนะครับ ต้นตัวผู้กับต้นตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นปลูกตั้งร้อยต้นให้ผลผลิตร้อยต้น ผมเคยคุยกับท่านอาจารย์ดอกเตอร์ยักษ์ ดอกเตอร์อานนท์เนี่ยนะครับ ท่านบอกว่า ถ้าจะมีเบี่ยงเบนบ้างในหมื่นต้นสักสี่ห้าต้น แม่สนใจไหม ไม่สนใจใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร มันต้องเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ แต่น้อยมากนะ อันนี้คือข้อดีของโกโก้ไทยหนึ่งของเรานะครับ ติดลูกง่ายอายุยืน ห้าสิบปีนะครับ ให้ลูกดกนะครับของเรานะครับ นี่คือผู้วิจัย นะครับ ผู้ที่ ปรับปรุงพันธุ์ได้เป็นพันธุ์โกโก้ไทยหนึ่งนะครับคือท่านนี้นะครับดร.อานนท์สุทน ผอ.ศูนย์เกษตรศิลป์เกษตรศิลป์แม่โจ้ ท่านมีทักษะเกี่ยวกับพืชเก่งมากๆเมื่อกี้คุยกับผมก่อนเข้าห้องประชุมนะครับท่านจบแม่โจ้ผมจบ น้อยหน่อยมหาลัยเกษตรนะครับผมจบวิทยาลัยเกษตรนะครับ อันเนี้ยนะครับท่านท่านท่านเป็นผู้วิจัยนะครับได้เป็นพันธุ์โกโก้ไทยหนึ่งนะครับ วันนั้นที่ทุกท่านได้มีโอกาสไปสระบุรีนะครับก็ได้ไปเจอท่านกำลัง present เรื่องของสายพันธุ์อยู่นี่ท่านดร.รุ่งโรจน์นะครับรวมกันจัดทำงบวิจัยปรับปรุงพันธุ์นะครับวันนี้ของเราได้สายพันธุ์มาเรียบร้อยแล้วเป็นพันธุ์โกโก้ไทยหนึ่งนะครับแล้วจะ ขอเป็นพันธุ์โกโก้ไทยสองต่อนะครับจะจะมีต่อเนื่องนะครับ ของเรามันดียังไง โกโก้ไทยหนึ่งนะครับ โกโก้ไทยหนึ่ง นะครับ เนื่องจากว่า นะครับ ท่านดร.รุ่งโรจน์เนี่ยนะครับขออนุญาตนะครับ ได้ไป เข้าไปแลบ นำเมล็ดแบบนี้เลยนะครับไปแลบที่มหาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับที่เป็นแลบอันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับไปแลบก็คือไป นะครับตรวจสอบนะครับว่าไปแยกส่วนเพื่อให้รู้ว่าคุณค่าทางอาหารเป็นยังไงบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมพูดไปแล้วนะครับขออนุญาตข้ามนะนี่คือใบแลบนะครับมองไม่ค่อยเห็นแต่ผมจะบอกเรียนพี่น้องเอ่อเรียนทุกท่านให้เข้าใจนะครับว่า จะมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วน พลังงานโปรตีนนะครับคาร์โบไฮเดรตเห็นไหมครับคาร์โบไฮเดรตไขมันความชื้นโปรตีนพลังงาน อันนี้ผมขออนุญาตละเอียดนิดนึงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ปลูกโกโก้เนี่ย นะครับ ปลูกไปเพื่ออะไรครับ เนี่ยครับเพื่อตรงนี้ เมล็ดอย่างเดียว นะครับเอาเมล็ดนะครับทีนี้พอเมล็ดเสร็จปุ๊บถ้าเมล็ดเราไม่มีคุณค่าทางอาหารไม่มีไม่พรีเมียม เราจะเข้าไปอุตสาหกรรมอาหาร เดี๋ยวจะมีคู่แข่งเยอะเป็นไปไม่ได้เสียธุรกิจนะครับจะส่งต่างประเทศก็ไม่พรีเมียม เพราะขึ้นชื่อว่าโกโก้แล้วจริงๆต้องพรีเมียมต้องต้องมีคุณค่าสูงพูดง่ายๆนะครับต้องมีเกรดดีนะครับเพราะฉะนั้นดร.ก็เอาตรงนี้เข้าไปแลบนะครับในมหาลัยเกษตรศาสตร์ได้ผลค่าแลบออกมาทดลองออกมาแล้วนะครับคุณค่าทางอาหารครบถ้วน เหมาะที่จะทำเป็นธุรกิจนะครับเหมาะที่จะทำเป็นสินค้าเหมาะที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์และเหมาะที่จะส่งต่างประเทศ ผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ พันธุ์โกโก้ที่ได้ที่หนึ่ง ของโลก ท่านว่าอยู่ที่ไหนครับท่านสุชีวีขออนุญาตถาม ที่หนึ่งของโลกอยู่ที่ท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับ ได้ที่หนึ่งของโลกลงในรายการนะครับพบปะพี่น้องประชาชนของท่านประยุทธ์ตอนเช้าเมื่อปี หกสอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพิ่งหมาดๆนะครับ เพราะฉะนั้นการพูดง่ายๆโกโก้บ้านเราเนี่ยมีคุณภาพดีของโลกนะครับ ก็ไปจากสายพันธุ์ชุมพรหนึ่งนี่แหละ นะครับ ของเราก็พ่อแม่พันธุ์มาจากสายพันธุ์ชุมพรหนึ่งนะนะครับ แต่พันธุ์ชุมพรหนึ่งเองเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณสามปีนะครับ จึงจะได้ติดดอกออกผลนะครับ และถ้าเราไม่ควบคุมสายพันธุ์ มันก็จะกลายพันธุ์และด้อยพันธุกรรมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดร.รุ่งโรจน์ก็นำการปรับปรุงสายพันธุ์และตีกรอบไว้นะครับ เพื่อควบคุมพันธุ์ของตัวเองไว้ ที่ได้ชื่อว่าพันธุ์โกโก้ไทยหนึ่งนะครับ ต้นที่เรานำมาขยายพันธุ์เนี่ยนะครับ มาเพาะเมล็ดเนี่ย จะต้องมาจากต้นที่สิบปี นะครับ ไม่ใช่ไปเอามาแค่ สองสาม ปี สองสาม ปีถ้าไปเพาะมาแล้วนะครับ ผลที่ออกมาเนี่ยครับ จากที่เขาวิจัยที่ผมได้พูดคุยนักวิชาการนะครับ ลูกไม่ค่อยโต พอลูกไม่ค่อยโตเสร็จเม็ดที่ออกมาก็เม็ดไม่ค่อยเต็งเท่าไหร่นะครับ มีผลเสียหมดเลย แล้วพอเข้าอุตสาหกรรมจากที่จะไปทำอุตสาหกรรมที่โดดเด่น เช่นยารักษาโรค นะครับ เช่นช็อกโกแลตก็มาทำแค่ ขนมนมเนยเล็กๆน้อยๆนะครับ มันจะเป็นข้อเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นที่ไม่กลายพันธุ์ไม่ด้อยพันธุกรรม คือต้นที่ประมาณที่แปด แปดปีถึงสิบปีเนี่ยนะครับ ขึ้นไปนะครับ เราซื้อผลกลับตรงนี้สำคัญนะครับ ไม่คละไซส์นะครับ ซื้อทุกลูก ซื้อทุกลูก นะครับ จะเป็นเล็กใหญ่กลางซื้อหมดทุกลูกในราคาเดียวกัน ราคากิโลกรัมละ ซื้อตามตลาดโลกตอนนี้นะครับ สิบ บาท วันนี้จริงๆแล้ว แปด บาท ดร.บวกสอง เพราะไม่ต้องเสียภาษี นะครับ ทีนี้ ใน สิบ บาทเนี่ย เราซื้อทุกลูก ไม่ว่าจะแมงเจาะ มีเพี้ย ที่ไม่ซื้อคือลูกที่แก่ นะครับ และลูกที่กระรอกกระแตมาเจาะ เจาะแล้วนะครับ ลมจะเข้า พอลมเข้าแล้วคุณภาพเมล็ดเสีย อันนี้บริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่ซื้อ นอกนั้นซื้อหมดเลยครับ ห้ามสุก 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 ห้ามนี้ยิ่งดีใหญ่นะครับ เพราะเพิ่งเริ่มสุก ถ้าสุกไปแล้วมันก็สุกงอมไปเรื่อยนะครับ เก็บเกี่ยวมาแล้วอยู่ได้เจ็ดวันนะครับ เมื่อกี้เนี่ยโชคดีได้เห็นลูกนะครับ เพิ่งจะมาถึง พันธุ์กล้าที่เรามาเพาะขายนะครับ ส่งให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซน แต่ผมขออนุญาตเรียนนะครับ วันนี้ต้นเล็กไปหน่อยหนึ่ง นะครับ สูงกว่านี้หน่อยหนึ่ง รุ่นใหม่เพิ่งจะมานะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนถึง สามสิบ เซนนะครับ ต้นกล้าขนาดนี้นี่ เหมาะแก่การเจริญเติบโตคือรากจะสมบูรณ์นะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ แต่อย่าเล็กเกินนะ ถ้าเล็กเกินจะส่งผลเสียนะครับ เพราะว่ามันจะมันอ่อนเกินไปนะครับ ถ้าต้นขนาดขนาดนี้ประมาณสองเดือน ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซน นะครับ ที่ดีที่สุดคือระบบรากขยาย ตัวเร็วนะครับแตกตัวไวแล้วก็การเจริญเติบโตก็โตไวนะครับของเราอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนนะครับถ้าส่งพี่น้องเกษตรกรไม่ถึงหรือเล็กเกินไปยังไงก็ต้องต้องต้องบอกกันนะครับ กำเนิดแหล่งกำเนิดโกโก้เนี่ย มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน นะครับ แถบแอฟริกากลาง นะครับอเมริกาก็ได้ตอนล่างนะครับแต่แอฟริกาจะปลูกเยอะที่สุด เป็นไม้ป่าปลูกไม่ยาก ธรรมชาติของโกโก้เป็นไม้ป่าปลูกร่วมกับป่าได้เลยนะครับ ของท่านอะไรนะพี่ ก็ท่านสมมาตรจะปลูกนำร่องก่อนหนึ่งไร่ปลูกรวมกับป่าผมไปตรวจดินมาแล้วครับไปดูพื้นที่มาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงไม่กี่วันนี้ครับนำร่องก่อนเพื่อนเลยนะครับ นำเข้ามาจากมาเลเซียเข้าจากเข้ามาที่สถานีพืชสวนชวีชุมพร นะครับเป็นพืชที่มาจากภาคใต้ นะครับพืชสวนชวีชุมพรได้ปรับปรุงพันธุ์ นะครับเรื่อยๆนะครับมาเป็นร้อยร้อยปีได้เป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นพันธุ์ข้าราชการ เป็นพันธุ์ที่รัฐบาล วิจัยมาได้ นะครับ ต้นสายปลายเหตุมาจากชุมพรหนึ่งนะครับ วัตถุประสงค์โครงการนะครับ ที่สำคัญที่หลักใหญ่ใจความก็คือของท่านประธานดร.โรจน์ก็คือเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรแบบยั่งยืน นะครับข้อนี้สำคัญมากเขาเลยมาสอดคล้องกับ นโยบายนะครับของเครือข่ายวิสาหกิจจากที่ผมฟังปู่ท่านได้ พูดคุยโชว์วิสัยทัศน์ไปแล้วนะครับท่านต้องการความยั่งยืนต้องต้องการความสุขของพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นบทบาทผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นิดหนึ่ง นะครับบทบาทของคำว่าเป็นความส่งเสริมอ่ะผมได้คุยกับท่านประธานดร.รุ่งโรจน์นะครับและก็ได้อยู่ทำงานกับท่านมา สองสาม ปี ผมเลยตัดสินใจมั่นใจและก็มั่นคงในตรงนี้ก็คือว่าท่านเป็นนักส่งเสริมที่แท้จริงนะครับแล้วบังเอิญว่าคือท่านจะอยู่กับพี่น้องเกษตรกรที่มีปัญหา นะครับบังเอิญว่าผมมาเจอปู่นะครับปู่ได้พูดคุยเรื่องนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าสอดคล้องกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมชอบความคิดของเครือข่าย ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับผมมองว่ามันเป็น step ที่เขาจะจะเดินกับโกโก้ไทยนะครับแต่ผมขออนุญาตเรียนว่ามันเป็น step ที่ ที่ดีและมองไปว่าการขยายตัวต่อไปในอนาคตนะครับจะไปอย่างราบรื่นนะครับและอย่างดีด้วยนะครับ